เก็บของแท้ ถูกต้องนะครับ จะได้ไม่เป็นภาระลูกหลานนะในอนาคตเผื่อเราไม่มีเงินนะ เผื่อเราต้องใช้เงินพระเหล่านี้ก็จะช่วยเราได้นะครับ ในยามที่เราลำบากนะ สวัสดีครับเพื่อนๆก็อยู่กับเซียนไทบ้านนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูพระกัน เป็นท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกนะครับ วัดจุฬามณี ปี 2545 เหรียญนี้ได้จานนะครับเขาเรียกว่าจานเล็กนะมันจะมีจานเล็กจานใหญ่นะครับ อันนี้คือจานเล็ก นะก็พระเดิมๆนะครับ ก็จะมี กระแสผิวลุ้ง เพราะว่าเหรียญไม่ผ่านการใช้นะครับเนี่ยจะมีผิวลุ้ง นะผิวลุ้งนะครับ เป็นลุ้งธรรมชาตินะแต่ถ้าลุ้งที่เขาทำมานะครับ มันจะไม่เป็นแบบนี้นะอันนี้คือลุ้งธรรมชาตินะครับ ปัจจุบันนะครับเหรียญท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีเนี่ยราคา เรียกว่าร่วงนะครับ เรียกว่าร่วงราคาหย่อนลงเยอะนะครับ ราคาตกลงไปเยอะ ก็ถือเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ในการที่จะเช่าหาบูชานะสะสม ช่วงนี้ราคากำลังเหมาะสมเลยนะครับ แต่ก็การันตีไม่ได้ว่าอนาคตจะ เป็นยังไงนะครับ แต่ผมเชื่อว่าน่า จะขึ้นขึ้นลงลงนะขึ้นขึ้นลงลงก็เป็นทั้งโอกาสนะครับ ส่วนใคร ที่อยากปล่อยให้เช่าบูชานะครับ หรือว่าไม่แน่ใจราคาในอนาคตก็ ติดต่อสอบถามมาที่ ร้านเซียนไทบ้านได้นะครับนะก็บริการยินดี รับเช่านะครับ และก็ให้เช่าด้วยนะ ทั้งรับเช่าและให้เช่านะครับ ติดต่อ Line ID ติดต่อ Facebook หรือ Line แอดหน้าจอนี้ได้เลยนะครับนะหรือใครมีแต่ไม่แน่ใจว่าแท้หรือ นะครับไม่แท้หรืออยากเช็คนะครับ ก็ส่งมาถามได้นะถามได้ บริการนะครับให้คำแนะนำนะ ซื้อขายสะสมแลกเปลี่ยนกันนะครับอ่ะจะพาเพื่อนๆมาดูเหรียญนี้หน่อยนะครับ เรียกได้ว่าสวยนะสวยฟอร์มแชมป์เลยละกัน ปัจจุบันเก๊เยอะนะครับนะ ถ้าเจอเหรียญรุ่นนี้สิ่งแรกนะครับ ผมแนะนำเพื่อนๆดูใบหน้า นี่ดูใบหน้านะครับ จะซูมกล้องนิดนึง นี่จำใบหน้า องค์ท้าวเวสให้แม่นๆนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นบล็อกจมูกสุดบล็อกนะครับเหรียญจมูกสุดจมูก มีเส้นหรือว่าจมูกชมพู่นะครับ โครงสร้างใบหน้าเขาอะจะเหมือนกันนะจะเหมือนกันนี่ ใบหน้าต้องลักษณะนี้นะครับ จำแม่นๆจำแม่นๆนี่นะครับ ดูใบหน้าเสร็จนะครับ ก็ดูผิวตึงนะครับเบสิกเหรียญนี่ผิวตึงๆแบบนี้ นะครับเนี่ยผิวตึงๆมีเส้นสายกระจายวิ่งนะครับเนี่ยในพื้นเหรียญนะ เนี่ยดูผิวตึงๆไว้ นะอันนี้เป็นจานเล็กนะครับ นี่ผิวตึงๆแบบนี้เลย เนี่ย เหรียญไม่ผ่านการใช้เขาจะเป็นผิวลุ้งอมม่วงนะครับ นี่ อันนี้เป็นโค้ดเหลงยาวนะครับเนี่ยโค้ดเหลงยาว นี่ เหลงยาวความนิยมจะมากกว่าเหลงสั้นนะก็ต่างกันหลัก 2-3 พันนะครับนะแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยสมบูรณ์ของเหรียญนั้นๆด้วยนะครับ เนี่ยดูความตึงผิว เนี่ยผิวเขาจะเรียบตึงมากนะเพื่อนๆนี่เรียบตึงเนี่ย ตึงมากๆเนี่ยดูความตึงผิวดูความคมเนี่ยความคมของ มือนะครับนิ้วมือเนี่ยเขาจะเป็นนิ้วเรียงพลิ้วสลวยเลยแบบนี้นะครับ รายละเอียดความคมของเครื่องทรงนะครับรวมถึงเนี่ยแถวเส้นเนี่ยติดคมชัดเนี่ยติดคมชัด นะพระมีมิติลึก มากๆนะครับท้าวเวสสุวรรณเนี่ยตัวหนังสือเขาก็จะติดคมชัดเป็นแท่งเลยนะครับ นะไม่ล้มนะอ่านง่ายๆแบบนี้ ขอบนะครับเนี่ยขอบบริเวณขอบก็จะตั้งนะนี่ขอบตั้งแล้วก็ตรงนี้จะมีเส้นนะครับ นี่ตรงนี้จะมีเส้นแบ่งระหว่างหูเหรียญกับขอบเหรียญเนี่ยแบบนี้นะ เนี่ยแล้วก็ขอบก็จะตั้งเป็นธรรมชาตินะครับเรียบร้อยแบบนี้ รอบเหรียญนะเพื่อนๆเนี่ยขอบก็จะตั้งรอบเหรียญ เป็นธรรมชาตินะครับ นะ ด้านหน้าก็ดูประมาณนี้นะครับส่วนด้านหลัง ก็เหมือนกันนะครับดูความคมความตึงผิวของเหรียญดูขอบเหรียญดูหูเหรียญนะครับอ่ะเรามาดูความตึงผิว เนี่ยดูตึงผิวกับขอบไปพร้อมๆกันเลย ขอบก็จะตั้งนะครับความตึงผิวเนี่ยเขาก็จะคมๆตัวหนังสือคมๆนะครับ ผิวก็จะเรียบตึงแบบนี้นะ พระไม่ผ่านการใช้เขาก็จะอมม่วงอย่างที่ผมบอก เนี่ยนะครับผิวเรียบตึง ขอบตั้งตัวหนังสือเนี่ย ติดคมชัดนะครับนะ แต่ก็จะมีบางบล็อกนะครับแถวนี้ตัวหนังสือจะล้มนะ อันนั้นก็คือเป็นบล็อกท้ายๆที่เริ่มสึกแต่ไม่ได้หมายความว่าบล็อกเขาจะ ไม่ได้หมายความว่าตัวหนังสือจะไม่คมนะครับ คมแต่ว่าแถวนี้ครับมันจะตื้นๆนะจะตื้นๆแต่บล็อกนี้นะครับเหรียญนี้ก็คือคมชัดเจน ทุกตัวอักษรเนี่ยผิวลุ้งธรรมชาตินะครับ สวยเลยเหรียญนี้ฟอร์มแชมป์เลยนะครับเนี่ย เห็นไหมยันติดคมชัดผิวตึง ขอบเนี่ย ขอบตั้งนะครับทีนี้สำคัญนะครับ สำคัญตรงขอบเนี่ยขอบเหรียญเวลาตัดนะครับ มันจะมีปลิ้นอยู่แบบนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะปลิ้นเนี่ยเวลาตัดมานะครับขอบจะปลิ้นเล็กน้อยเนี่ยแบบนี้ เนี่ยมีครีบปลิ้นแบบนี้นะ เนี่ยครับอันนี้คือสำคัญนะสำคัญ นะครับต่อไปจุดสำคัญมีอะไรอีกนี่ครับหูเจาะเลยเพื่อนๆหูเจาะนี่สำคัญมากเลยนะครับ เนี่ย หูเจาะดูดีๆนะครับถ้าเอาไปถ้าจำได้นะครับเอาไปดูต่อยอดนี่เพื่อนๆแยกแยะได้เลยนะนี่หูเจาะเขาจะ เห็นไหมเขาจะเล็กเนี่ยเจาะไม่เต็ม ไม่เต็มเขาเรียกอะไร ไม่เต็มรูนะเนี่ยเห็นไหมมันจะฟิตรูเลยเนี่ย มันจะมีเห็นไหม จะฟิตรูเลยมันจะเจาะไม่ค่อยเต็ม เนี่ยเห็นไหมมันจะมี เนื้อเหลือนะแล้วก็เขาเจาะกลางๆเนี่ย เขาเรียกว่าฟิตรูนะครับรูเจาะเล็กๆแบบนี้ นะด้านหลัง นี่ เห็นไหม เขาจะเจาะเล็กนะครับ เจาะเล็กแล้วก็ขอบบริเวณรูเจาะเนี่ยเขาก็จะเรียบ ตึงเนี่ยเรียบๆแบบนี้ นะเรียบๆแบบนี้แทบจะพอดีกับห่วงที่เข้ามาใส่เลยนะครับเห็นไหมฟิตห่วงฟิตรูนะที่เขาเรียกแล้วก็ ตรงรูจะปลิ้นเล็กน้อยแบบนี้นะครับปลิ้นเนี่ยเห็นไหม ปลิ้นเล็กน้อย ปลิ้นเล็กน้อยแบบนี้นะอันนี้สำคัญนะครับเพื่อนๆ ต่อไปจุดสำคัญอีกนะครับก็คือตัวตัด นี่ ตัวตัดเขาจะตัดฉีกนะเพื่อนๆเนี่ย ตัดมาประมาณครึ่งหรือเกินครึ่งแล้วก็จะฉีกขาดเขาเรียกตัดฉีกนะ เนี่ยจำรอยตัดลักษณะนี้ไว้เนี่ย ตัวที่ขึ้นม่วงๆแบบนี้ลุ้งๆแบบนี้คือพระไม่ผ่านการใช้นะครับมันก็เลยขึ้นแบบนี้นะ เนี่ยเห็นไหมตัดฉีกตัดฉีกตัดมาเกือบขาดแล้วก็ขาดนะครับเนี่ยเขาเรียกตัดฉีก เนี่ยจำรอยตัดแบบนี้ไว้นะจำรอยตัดแบบนี้ไว้ ฝั่งนี้เหมือนกันนะเพื่อนๆเนี่ยตัดฉีกนะครับ เนี่ยตัดลงมาแล้วก็ฉีกขาด เนี่ยดูมุมกว้างๆนะครับ เนี่ยตัดลงมาแล้วก็ฉีกขาดเห็นไหมนี่เขาเรียกตัดฉีกนะ เนี่ยจำบริเวณ เนี่ยร่องรอยเหล่านี้ไว้นะครับเนี่ย นี่แบบนี้เลยของเนี้ยของแท้ดูง่ายนะครับ แล้วก็นะครับ รอยจานนะเหรียญที่มีรอยจานก็จะได้รับความนิยมแล้วก็ ราคาก็ แพงขึ้นนะครับแพงขึ้นแต่ต้องบอกเพื่อนๆว่าปัจจุบันนะครับมีการเลียนแบบรอยจานเยอะนะ เนี่ยรอยจานคือเขาเอาไปเพิ่มมูลค่านะครับเราต้องดูรอยจานให้ออก ว่าเป็นรอยจาน แต่เดิมไหมนะครับหรือเป็นรอยจาน ที่ เขาจานเพื่อเพิ่มมูลค่านะครับอันนี้จานเองไม่ใช่ไม่เขาเรียกว่าอะไรรอยจานที่เขาไม่ยอมรับแล้วกันนะรอยจานเนี่ยก็ สอนยากนะครับอธิบายยากแต่ว่าเราก็จดจำเป็น แนวทางแล้วกันนะครับจานยุคต้นเนี่ยเขานะครับจะ ไม่ลึกนะจะจานไม่ลึกจะกินลงไปในเนื้อเหรียญไม่ลึก แล้วก็รอยจานจะใหญ่ๆหน่อย นี่ แบบนี้นะครับ เนี่ย จำลายมือจำการตวัดให้ออกนะ อยากรู้ดูเป็นนะครับ แนะนำให้หาของแท้ไปไว้ดูไปศึกษานะครับ เมื่อเราดูเป็นนะ เราก็ขายออกก็ได้ครับนะขายออกเพราะว่าเราเป็นแล้วนะ เมื่อเราขายออกอาจจะขาดทุนไปบ้างนะเพื่อนๆอาจจะขาดทุนเล็กน้อยนะ ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าสิ่งที่เราได้ก็คืออะไรครับ ความรู้นะความรู้ เราเคยดูองค์จริงนะได้ความรู้ ได้กรรมวิธีการดูนะแม้ขาดทุนเล็กน้อยแต่ก็คือได้กำไรในอนาคตก็คือเราจะสามารถ นำความรู้นะครับไปหากินได้ตลอดนะ ไปต่อยอดได้ตลอดนี่รอยจานอันนี้จานดอเด็ก นะเนี่ยเห็นไหมเขาจะไม่ลึกนะเพื่อนๆ แล้วก็ลายเส้นก็จะใหญ่ๆหน่อยเนี่ย นี่ สวยๆเลยผิวก็จะม่วงๆแบบนี้ นะ นี่ครับ เห็นไหมรอยจานอ่ะเขาจะไม่ลึกแล้วก็จะไม่ได้เล็กนะครับจะใหญ่ๆหน่อย นี่ นะครับอันนี้ยุคต้นเลยนะยุคต้น เขาเรียกว่าจานเล็กนะครับนะ ก็สำหรับนะครับท้าวเวสสุวรรณปัจจุบันก็แจ้งไปแล้วว่าช่วงนี้ราคา หย่อนนะครับราคาร่วงลงเยอะเลยใครมีก็ยินดีรับเช่านะครับนะตามราคาตลาดหรือใครอยากจะเช่าก็ยินดีนะครับเหรียญนี้ก็ยังอยู่นะใครอยากจะเช่าก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะเหรียญมีจานก็ราคาก็จะแพงกว่าเหรียญ ที่ไม่มีจานนะ ครับ ปัจจุบันก็ของเก๊ของเลียนแบบเยอะนะครับเช่าหาระวังนะแล้วก็ควรเช่าหากับ บุคคลที่น่าเชื่อถือที่ไว้วางใจนะ เราจะได้ มั่นใจนะครับนะเก็บของแท้ ถูกต้องนะครับจะได้ไม่เป็นภาระลูกหลานนะในอนาคตเผื่อเราไม่มีเงินนะ เผื่อเราต้องใช้เงินพระเหล่านี้ก็จะช่วยเราได้นะครับในยามที่เราลำบากนะ สำหรับวันนี้นะครับมีอะไรก็ติดต่อเซียน ไทบ้านได้ตามช่องทางการติดต่อที่หน้าจอนะครับสำหรับ คลิปนี้ขอให้เพื่อนๆนะครับโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ